สาม รถ Naked ที่ขี่มันที่สุดในงานคัดเลือก Bike of the Year สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ ณ สนามพีระคาร์ทมีอะไรบ้างมาดูกัน อันดับ สาม Yamaha mt-09 SP เครื่องยนต์ ซี พี ที สาม สูบสุดจี๊ด แต่ว่ามันยังให้การ control ที่ดีเยี่ยมอยู่ พร้อมกับระบบเบรกที่เรียกได้ว่าเบรกที่หัวทิ่มแน่นอน อันดับ สอง Suzuki gsx-8s เจ้าเอเลี่ยนสองตาครับ รถ Naked Bike พิกัด mid-size ที่ต้องบอกว่าร่างเหมือน สามร้อย ซีซี เลย และจากที่เราได้ขี่ไปแล้วที่สนามช้างนะครับ ได้กลับมาขี่อีกครั้งในพีระคาร์ทแห่งนี้ เป็นรถที่ขี่มันสนุกดี control เยี่ยมเหมือนเดิมเลย และอันดับที่ หนึ่ง ก็คือนี่เลย Street Triple 765rs ที่เป็นขุมกำลังของเครื่องยนต์ Moto ทู และ Triumph จัดเต็มทั้งในเรื่องของสเปค ระบบเทคโนโลยีช่วงล่าง ระบบเบรก มันจึงเป็นรถที่ขี่ดีเยี่ยมมากเลยในช่วง mid-size ด้วยขุมกำลัง สาม สูบของมัน